ขายกับเพื่อนลองดูสิ
เออขายกับเพื่อน
ป้าเดี๋ยวเราพักสักเปกให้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 ลองให้พู่กันเขาขายกับเพื่อนเขาลองดู
เออ
ว่าเป็นยังไงเขาขายกับเพื่อนเขาแล้วมันจะเป็นยังไง
มันจะแซ่บ
ไม่ไป
เอาสัญญาณหาย
เดี๋ยวล่าทีโก้กาแฟ
ชาเขียว
ชาเขียว
เฮ้ยไป
โกโก้กาแฟชาเขียวสามตัวนี้นะครับจากราคาเดิมหกร้อยกว่าบาท
วันนี้ซื้อหนึ่งแถมสองหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
แม่เป็นหรือ
ซื้อครั้งเดียวได้กินสามรสชาติเลยครับก็จะมีชาเขียวโกโก้แล้วก็กาแฟ
ไม่เป็นไรใช่
อร่อยทุกรสเลยไหมคะ
อร่อยทุกรสเลยในราคา
อร่อยทุกรสเลย
ขายให้มันมีเรียบร้อยหน่อย พูดให้มันชัดเจน
ครับผม
นะพูดไปดีๆนะ
แม่แม่ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับ
เออเอาดิเอาดิ
อ่าไอ้สามตัวนี้ก็คือคนอ้วนก็จะกินได้
ไม่ไม่ไม่
บอกโปรอย่างเดียวบอกโปรอย่างเดียว
โปโป
แถมสอง
โอเคโอเค จะปิดคลิปพี่ฝันนะจ๊ะ
ครับผม
เออ
ซื้อหนึ่งแถมสองนะคะ
ค่ะ
มีสามรสกาแฟ
แนะนำรสอ่า
ชา
ใช่แค่นั้นลูก
วันนี้นะคะในไลฟ์นี้เท่านั้นราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรีบกดเลยค่ะ
น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ
ตัวนี้คุณแม่ให้น้องๆสามารถทานได้นะคะคุณแม่ให้น้องบุตรทานได้นะคะแล้วก็คนที่เพิ่งคลอดก็สามารถทานได้มีโรคประจำตัวก็สามารถทานได้ตัวนี้เป็นโกโก้กาแฟชาเขียวเพื่อสุขภาพนะแม่แม่น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยราคาเต็มนะคะเซตนี้หกร้อยบาทแต่วันนี้จัดโปรให้สองคนนี้ค่ะวันนี้เขาแบบว่ามีอะไรจะคุยกันเยอะแยะมากมายก็ไม่รู้หรอกแม่แม่ก็อดไปคนละหนึ่งเซตหนึ่งเซตแค่นั้นแหละแหม คนละหนึ่งเซตเท่านั้นค่ะ
ฝันต้องตุนนะเซตเดียวพรุ่งนี้มันก็จะขึ้นมาหกเก้าเท่าเดิมเดี๋ยวเราพอไลฟ์สดราคามันก็ราคาเดิมแล้วค่ะ
มันก็ราคาเดิมแล้วอ่าเด็กๆจัดไปจัดเต็ม
ต้องรีบซื้อตุนนะครับเพราะว่าอะไรนี้เท่านั้นนะครับสามกล่องหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
จากหกร้อยเก้าสิบเก้าอ่า
สะดุด
จบไลฟ์ราคาหกร้อยเหมือนเดิมนะคะทุกคนทุกคนต้องรีบ
ต้องรีบซื้อตุนกันเลยครับ
พี่แพรทอง
รีบตุนนะคะทุกคน
น้อง เอายังไงก็ได้ขายให้ลูกค้าซื้อ
เออ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับพี่
ถ้ามึงไม่ได้ คนนี้ก็จะอยู่กับกู
เออ
แม่แม่ช่วยผมด้วยนะครับ
ดีหน่อยขายให้มันดีๆหน่อย
แม่แม่ช่วยผมด้วยนะครับ
หนึ่งกล่องมีกี่ซองครับ
หนึ่งกล่องมีทั้งหมด
ห้าซองค่ะ
แต่แต่แต่เป็นสูตรเข้มข้นนะคะเป็นสูตรเข้มข้นเลยนะคะ
ตัวนี้คือเป็นสูตรเข้มข้นนะคะแม่แม่จ๋า
จะอัดสองซองได้เลย
ใช่สูตรเข้มข้นแล้วแม่แม่คือบอกได้เลยนะคะว่าไม่หวาน
สูตรซอฝันนะหมุนหมุนรอบหน่อยหมุนรอบหน่อยเอ๊สูตรซอฝันน่ะเออกินสิบจานขี้สิบเอ็ดจานนะ
จ้าแม่
กินสิบจานออกสิบจานเออ
ใครไม่เคยเปิดใจคือกดในตะกร้าไปได้เลยซื้อหนึ่งแถมสองในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทตะกร้ามาเท่าไหร่แล้วคะ
เก้าเก้าเก้าบวก
แล้ว
อะไรยังไงล่ะทีเนี้ยเก้าเก้าแล้วอะยังไงอะแม่ป้าให้สักสิบให้สักร้อยเซตป้าหรือยังไง
มันมันตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่ลูกเช็คสต็อกหน่อย
คือน้องมันเป็นลูกเทพจริงๆนะทุกคนเอาไปนั่งปุ๊บคนกดปั๊บเลยอะ
ใช่ อันนี้มันอ่าสินค้าตัวนี้ติดตลาดอยู่แล้วนะคะ แต่มาจัดโปรแค่วันนี้วันเดียว หลังจากที่เราลงไลฟ์
แอบเติมสต็อกไปด้วย
น็อตเดี๋ยวเอาดีๆนะลูกมันต้องส่งยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
ไหนอ้อนแม่แม่ซื้อ
เอออ้อนแม่แม่หน่อยลูก
สมมติว่าเราจะซื้อ
อันเนี้ยแม่แม่ต้องกินนะ
อันเนี้ยสมมุติว่า
แม่แม่ต้องมีติด
สมมติว่าเราจะขอให้แฟนซื้อของตัวนี้เธอจะอ้อนยังไงถ้าอยากได้อะไรสักอย่างแล้วให้เสียให้แฟนซื้อตัวนี้แต่ว่าเขาอ้อนยังไง
เฮ้ยมีไม่ได้ อันเนี้ยโดนนะ
เอาไม่ก็บอกไงว่าอยากซื้ออะไร
อ๋อ ก็ตัวนี้มันดีมากเลยนะครับ ก็คือมันจะช่วยเรื่อง
น้ำตาลศูนย์
น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์
ช่วยเรื่องพี่ฝันว่างี้ช่วยเรื่องพี่ฝัน
ช่วยเรื่องพี่ฝันเนี่ยถ้ากินแล้วจะได้ยังไง ดูพี่ฝันเลยครับ
อ่าใครยังไม่เคยเปิดใจลองทานแม่แม่กดในตะกร้าไปได้เลย ซื้อหนึ่งแถมสองในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท อันนี้คือแนะนำเลยนะคะสำหรับคุณแม่ที่ลูกสองลูกสามนี่จำเป็นต้องทาน
ใช่
อันนี้คือพูดจริงๆ อันนี้เป็นโกโก้กาแฟชาเขียวเป็นสูตรเข้มข้นนะคะห้าซองห้าซองวันนี้จัดไม่ขาย
สิบห้าอ่า
วันนี้จัดให้เลย
เป็นเซตอะ
ห้าซอง
ใช่เป็น
ห้าซองแม่เอาไปเลยนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้โหไม่มีแล้วนะคะ ราคานี้วันนี้วันเดียวนะลูกนะ
วันนี้หมดแล้วหมดเลยนะแม่นะ คือพูดตามความเป็นจริง
ชาเรานำเข้าจากต่างประเทศนะคะผงโกโก้นำเข้าจากต่างประเทศค่ะ
คือเป็นสูตรเข้มข้น เป็นสูตรเข้มข้น
อ่า คนเป็นไทรอยด์กินได้หลังคลอดกินได้นะคะ
แม่แล้วคนคนมีใจก็กินด้วยได้หรือเปล่า
เอ๊
เอ้าเยี่ยมทำไมอ่ะ
หรือว่าต้องเสียเปล่าเสีย
ต้องเสีย
เสียเขากลับไปแล้วครับเพราะว่าตะกร้าขึ้นฮอตก็เก้าเก้า
เอา แล้วไล่เขาไล่เสียเลยเนี่ย
เสียออกแล้วขายดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับแม่แม่
เขาบอกว่าอ้อนแม่แม่ๆหน่อยค่ะ อ้อนยังไงอ่ะ
เมค่ะ
เด้ผู้กันมันไล่ผู้กันมันไล่
แม่ครับ
อ่า
แม่แม่ช่วยอุดหนุน โกโก้ชาเขียวกาแฟตัวนี้ให้ผมด้วยนะครับ
เอาเลยลูกกดคนละ
คนคนละหนึ่งออเดอร์
พอหรือเปล่ากดตุนเลยสามชุดนะแม่
อ่าหนึ่งออเดอร์อาจจะไม่พอ ต้องรีบสั่งตัวเลยเพราะว่าหลังจากจบไลฟ์นี้
กินก่อนอาหารได้
จะกลับไปสู่ราคาเดิม
เอ๊
หกร้อยหกร้อยเท่าไหร่นะครับหกร้อยเก้าสิบบาท
อ่าตอนนี้เหลือร้อยเก้าเก้า
แต่ว่าไลน์นี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ รีบเลยนะครับ
ดีแม่แม่จ๋าใครไม่เคยเปิดใจลองลองกดในตะกร้าเลย เดี๋ยวมันจะให้เด็กๆลองขายเองนะ ห้ามบอกสรรพคุณเด็ดขาดนะ บอกแค่ว่าเป็นกาแฟโกโก้ชาเขียว
รสชาติยังไงอะไรเงี้ย
รสชาติแบบว่า
ก่อนอาหาร
เข้มข้นอ่ะแค่นี้นะสองนาทีนะ เดี๋ยวเราเราดูนะว่าทุกคนหาว่าสองนาทีพู่กันกับปอจะปิดยอดได้กี่บ้าง
เอ้ย
สองนาทีครับ มา ช่วยกันหน่อยครับแม่แม่
เร็ว
ชาเขียวโกโก้กาแฟสามตัวนี้ช่วยเรื่องสุขภาพ
น้ำตาลล่ะคะ
น้ำตาลก็ไม่มีเลยครับ น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์นะอย่าง
ความหวานหาได้จากตรงไหนคะ
ความหวานหาได้จาก
เอ
มากหรือเปล่า
ของหวานหาได้จากอะไร ของหวานหาได้จากอะไรนะครับ ฮะ
นี่
เอายังไงอะแม่สายตา
แม่ ค่ะแม่แม่ค่ะวันนี้นะคะ จากราคาเดิม สาม กล่อง หกร้อยกว่าบาทวันนี้นะคะ น้องปออยากให้แม่แม่ช่วยน้องปอซื้อหน่อยได้ไหมคะ วันนี้ หกร้อยเราไม่ขายค่ะ เราขาย ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
เย้
แถมสองนะคะสองรสชาติมีชาเขียวโกโก้แล้วก็กาแฟค่ะ
อ่า กาแฟของเราหอมมากลูกน้ำเข้าด้วย แล้วก็ชาเขียวนะคะนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ ด่วนเลย
แล้วไม่มีน้ำตาลนะครับ ไม่มีน้ำตาลเลย
ชงเย็นได้ชงร้อนได้จ้า
คนท้องสามารถกินได้
คนท้อง no
คนท้องสามารถ
ออกลูกก่อนลูก หลังคลอดลูกหลังคลอด
น้องบุตรทานได้
เออ หลังคลอดก่อนนะลูก
หลังคลอดก็ทานได้เลยครับ
ค่ะ
นี่อุ้ยแม่
ฝันตอนนี้เหลือแค่ แปดสิบ เซตสุดท้ายจ้า
คนนี้มันลูกเทพจริงๆทุกคนปล่อยให้มันขายนาทีสองนาที
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวโดนตะกร้าไอ้นี่ลูกตะกร้า
ห้าร้อยเซตอะแม่
ส่งไม่ทัน
เอายังไงอะเอายังไงอะแม่เอาให้อีกแปดสิบเซตสุดท้ายนะคะ ต่อไป
อันนี้เอาเอาจริงๆนะลูกนะเพราะเดี๋ยวมันส่งของไม่ทันค่ะ
นี่แม่คือจริงๆเลยไม่งั้นไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนใครอยากเปิดใจลองนะคะ ตัวนี้นะซื้อหนึ่งแถมสอง สิบห้าซองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ่ะ
รสชาติอร่อยเป็นโกโก้ชาเขียวกาแฟสูตรเข้มข้นนะคะแม่แม่ๆสูตรนี้คือ
สะดุดค่ะ
เข้มข้นมาก จริงๆ สะดุดจริงเหรอ
ไม่ดูไม่ดูดูอยู่
เอาไม่หลุดนะ ไม่หลุดนะ
ไม่ดูดนะ
ไม่ดูดนะ ไม่ดูดนะ
ดูดหรือไม่ดูด
ดูดหรือไม่ดูด
ไม่ดูด
เอาห้าล้านใจจะห้าล้านใจแล้วมีอะไรเนี่ย มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมเนี่ย
เออ
เสีย
พี่วัน
อันเสียอันกาลสินธุ์ไปไหนแล้วครับ
มานี่
พี่อ่านกาสิ
ห้าล้านใจทำไงต่อ
เออจะห้าล้านใจแล้วนะ
ผู้การร้องเพลงให้นี่ร้องไงเล่น
อยากฟังเพลงไหมครับแม่แม่
อ่า
ให้เสียให้เสียเล่นไหม
หรือว่าจะให้เสียให้เสียเล่นแล้วก็ผมกับแมลงปอร้อง
เออ
ก็คือตัวหลักเขาก็ต้องร้องด้วยกันอย่างนี้นะครับ
ตัวลากสำรอง
เจ็บ
อยากมีคนร้องเพลงด้วยอ่ะ
สำรอง
พี่เขารุ่นใหญ่แต่ผมรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ
เจ๊
เอายังไงล่ะแม่
อย่าลืมไปอุดหนุนนะครับ
เอาห้าล้านแล้ว เอาห้าล้านแล้ว
อ่ะห้าล้านแล้วสักแมตช์สักแมตช์
ห้าล้านแล้ว
แป๊บเดียว
ห้าล้านใจสักแมตช์
มันกระ